สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
มังกร
หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมจนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณมังกรในเดือนพฤษภาคมบ้างถ้าคุณทราบลัคนานะคะให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีค่ะจะแม่นยำมากๆ
อื ม มาเลยค่ะคุณพี่ โอ้โห คุณพี่ท่าน โอ้โห เรียกได้ว่าเกียรติยศมาเต็มเลยนะ
อืม
จัดลำดับให้เสร็จสรรพเลย เดือนนี้เป็นเดือนปุตะ เออปุตะก็คือสิ่งใหม่ๆ
อืม
สิ่งดีๆ แล้วที่สำคัญเนี่ยนะ เราต้องแสดงความยินดีและดีใจด้วยที่เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะมีในเรื่องของการเงิน
ค่ะ
อ่า ที่ดีหลังจากนี้ไปยาวๆเลย
เงินจะคล่องมากขึ้น
ใช่ บางคนเคยเจอไหมในชีวิตรู้สึกว่าฉันเป็นคนหาเงินคล่องมากเลยนะ
ค่ะ
การเงินฉันดีมากเลยนะ แต่ทำไม ทำไมไปในเรื่องที่เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานน่ะ ฉันไฟท์หรือฉันสู้เขาไม่ค่อยได้สักที แต่เงินหลังบ้านฉันเนี่ยโห
อืม
อาชีพที่สองที่สามที่สี่เนี่ย ฉันเป็นคนที่หาเงินเก่งเหลือเกิน คือพิมพ์กำลังจะพูดในเวลานี้ว่ามังกรคุณต้องรู้ในช่วงปีนี้หลังจากนี้เป็นต้นไปพฤษภาไปจนถึงปลายปีเลยเนี่ยนะ
ค่ะ
การงานของคุณอาจจะดูแบบพูดรวมๆว่าเรียบๆลาบๆอ๋อแต่มันไม่ได้ถึงขั้นว่าคุณจะไม่มี
อืม
อ่ามันก็เหมือนไปได้เรื่อยๆอ่ะ
อืม
ทรงๆมีทำนู่นนี่นั่น ปัญหาขลุกขลิกตามธรรมดา แต่การเงินคุณประหลอดแตกเลยนะ คือพิมพ์ต้องบอกว่าทำอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่ามันได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า
อืม
เรามองโฟกัสไปในเรื่องของผลตอบแทนดีกว่า ยังไม่ต้องไปชิงดีชิงเด่น ยังไม่ต้องไปไฟท์เรื่องตำแหน่งอะไรในเวลานี้ เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเราเองอาจจะมีนัยยะหนึ่งที่อาจจะดูสู้เขายังไม่ได้ทั้งหมดอ่ามันเป็นแบบนั้นเพราะอะไร
อืม
เพราะดาวประจำตัวของคุณเดินหน้า แล้วสิงหาจะเดินถอยหลังกลับมา อาจจะทำให้กำลังอ่อนล้าไปบ้างแค่นั้น อันนี้พูดองค์รวมไว้ก่อน
ค่ะ
แต่เรามาพิเคราะห์กันในเดือนพฤษภาคมแบบนี้ เริ่มในวันที่หนึ่งพฤษภาดาวพระพุธค่ะคุณ เดินเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุ ดาวพุธเนี่ยเขาเป็นดาวอะไรอริโออริมาเลยพันธุ
อืม
รู้สึกช่วงนี้น่ะโดนดุจังเออผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดุจริง เออ แล้วสุภะพันธุด้วย อื้อหือ เรียกได้เลยว่าจะทำอะไรต่อมีอะไรก็แล้วแต่ไม่มีใครจับผิดนะ แต่คุณอาจจะต้องรีเช็คตัวเองหน่อยว่า เอ้ย
ค่ะ
ฉันน่ะทำไมช่วงนี้ตกตกหล่นหล่นเออ
อืม
ช่วงนี้ฉันไว้ใจลูกน้องมากไปไหม ช่วงนี้ฉันรู้สึกว่าแหมเรื่องบางเรื่องเนี่ยไม่ควรพลาดแต่ฉันก็ไม่ได้รีเช็คมันมันเลยเกิดแบบนี้เกิดขึ้น
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปมองว่าใครมาจับผิดเราอย่าเพิ่งไปมองว่าเรานู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานายังไม่ได้มีใครพ่นพิษใดๆเออเหมือนในเวลานี้เรารู้สึกหลงหลงลืมลืมมีอาการเบลออะไรบลาอะไรต่างๆนานาเกิดขึ้นนะในช่วงเวลานี้เป็นแบบนี้เพราะว่ามฤตยูเข้าไปอยู่ในเรือนปุตะปุตะมันเป็นเหมือนจิตใจไง
ค่ะ อา
มฤตยูอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าหลงลืมอาจจะทำให้เราได้หน้าลืมหลังได้หลังลืมหน้าหรืออะไรต่างๆนานาก็เลยทำให้เรารู้สึกรั่วไปหน่อยตอนนี้แค่นั้นเองแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ดุเราหรือเขาก็ pressure เราในลักษณะของการทำงานลักษณะของความเป็นจริงเราต้องเข้าใจบทบาทหน้าที่ของเราก่อนอย่าเพิ่งไปมองในแง่ร้ายเขาดุหรอกเขาก็เลยรักเรามากอ่าเราต้องบอกแบบนี้ถ้าเขาไม่รักเขาก็ไม่ดุเขาก็ไม่ว่าก็ไม่พูดด้วยเลยสิจบใช่ไหมมาต่อกันเลยค่ะในวันที่ห้าพฤษภาค่ะคุณ
อืม ค่ะ ค่ะ
ดาวพระราหูเดินเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินแล้วเป็นเกษตรด้วยโอ้
อืม
เราถึงบอกไงว่าเรื่องนี้ชิงชัยได้นะอืมแล้วไปอยู่รวมกับดาวประจำตัวเป็นคู่มิตรใหญ่แบบนี้เรียกได้เลยว่าการเงินการทองของคุณเนี่ยหลังบ้านเนี่ยโอ้โหเงินเพียบเออฟาดให้เรียบก็แล้วกันจะขายจะซื้อจะค้าจะอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องความถูกต้องเป็นในเรื่องของอะไรธุรกิจอ่าบางคนทำงานประจำนะตกเย็นกลับมาบ้านอาจจะไปขับแก๊ปก็ได้อาจจะไปทำอะไรได้พิเศษอาจจะไปขายตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นหรือทำธุรกิจส่วนตัวไลฟ์สดขายหรือทำอะไรที่เป็นรายได้เสริมของตัวเราโอ้ช่วงนี้ลูกค้าแน่นลูกค้าดีลูกค้าชอบลูกค้าติดแล้วก็ยอดติดตามเยอะด้วยอืม
ค่ะ อืม ทำแล้วมันตื่นเต้นด้วย รู้สึกมันแบบว่ามันมีเอเนอร์จี
เออ
แล้วไม่พอได้เงิน
อืมแล้วมิหนำซ้ำคือมันทำให้เรารู้สึกเขาเรียกว่าเฟลจากงานประจำไงโอ้โหโดนดุเซ็งจังกลับมาโอ้โหระบายไลฟ์สดเลยคุณอ่ะคุณลูกคงลูกค้าโอ้โหยอดติดตามเพียบแถมยอดสั่งซื้อก็เพียบอีกต่างหาก
บางคนชอบทำกับข้าว บางคนชอบทำอาหาร คือปกติทำกินแต่ในครอบครัว ทุกคนชมว่าอร่อยหมดเลย
อ่า
เฮ้ย ไหนเราลองทำซิ
อืม
เมนูเด็ดของเราเนี่ย
โอ
ลองให้คนอื่นได้ชิมบ้าง
้ย
ลองทำขายบ้าง
อื
ปรากฏว่าได้ทำสิ่งที่เราชอบด้วย
ม มิชลินถามหาเลย
อืม
<laughs> คือเราต้องบอกเลยว่าตอนนี้คุณทำอะไรก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่ามันสร้าง
อืม
energy พลังของคุณเนี่ยทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้โหฉันมีพลังในตัวเองมากหรือได้รับสิ่งนี้เป็นคุณค่าของตัวเองทำให้ตัวเองรู้สึกเชิดชูหน้าตาของตัวเองได้หรืออะไรต่างๆคุณทำเลยนะไม่ต้องไปคิดเลยว่ามันจะเป็นงานอะไรหรือมีอะไรฉันเรียนจบไอ้นี่มาไม่ต้องไปคิดเลยอะไรก็ได้ที่ทำให้ได้เงินตอนนี้บอกเลยว่าสิบแปดเดือนหลังจากนี้ไปคุณจะหาเงินคล่องมากแต่ในยะเดียวกันพระราหูข้อเสียคือใช้เงินเก่งอ๋อเขาไม่ได้มาล้วงเพราะเรายังไม่ได้มีทรัพย์
อืม
<laughs> แต่ในที่นี้คือเขาอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าฉันหาเงินได้เยอะไง
ค่ะ
ฉันก็เลยต้องใช้หน่อยบางทีไอ้ความว่าใช้หน่อยของคุณมันไม่หน่อยไงมันกลายเป็นใช้ทุกวันแล้วก็กลายเป็นคุณต้องยิ่งหาแล้วก็ยิ่งใช้เพราะฉะนั้นตอนนี้เก็บเข้าไว้อ๋อเก็บเข้าไว้เพราะเรายังมีโปรเจกต์ใหญ่
อา อืม
หรือเราจะมีเขาเรียกว่าทรัพย์สินใหญ่ที่เราอยากได้เยอะเลยนะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่สิบสามพฤษภาคมคุณดาวพฤหัสบดีเดินเข้ามาอยู่ในเรือนอริโอ
ค่ะ
พฤหัสในที่นี้เขาเป็นดาวอะไรวินาศก่อนนะวินาศอริเนี่ยหมายถึงว่าตัวคุณเองอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าเห็นไม่ตรงกันกับใครสหัสชะอริอืมก็อย่างที่บอกไงว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างอะตัวเราเองอาจจะรู้สึกว่าเออตอนนี้ฉันไม่อยากคุยกับใครเลยเออแล้วด้วยความเป็นดาวเสาร์อยู่แล้วด้วยนะ
อืม อา
introvert เข้ามาเต็มๆไม่อยากคุยไม่อยากเจอไม่อยากอะไรไม่อยากไม่ได้
หลบหน้าหนีหน้าไปเลย
เออไม่ได้เพราะในเวลานี้การหาเงินหาทองของคุณคล่องขนาดนี้แต่อาจจะเป็นนัยยะพิเศษสำหรับบางกลุ่มบางคนที่รู้สึกว่าบางคนคุณเคยเจอไหมเจอหน้ายังไม่ได้พูดเลยสักคำเลยนะรู้สึกไม่ถูกจริตเออรู้สึกไม่โอรู้สึกนู่นนี่นั่นคือมันเป็นความรู้สึกแค่ภายนอกอ่าแต่เชื่อไหมว่าดาวพฤหัสดวงนี้เนี่ยที่เขาเป็นประและเล็งมาเนี่ยนะเขาจะส่งเสริมทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าสนิทกันไปสักระยะหนึ่งหรือบางคนจะทำงานด้วยกันได้ต้องทะเลาะกันก่อนเลยพอทะเลาะกันแล้วเนี่ยตอนหลังมาจูบปากกันได้เลยทำงานรู้ใจรู้คอกันเลยคราวนี้มันเหมือนจะเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้อืมมันเหมือนเราจะต้องแบบเหมือนกับเขาเรียกว่าทะเลาะกันก่อนเถียงกันก่อนหรือทำอะไรให้รู้สึกว่าขัดแย้งกันก่อนแล้วสุดท้ายจบ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม
ending เออมันเหมือนแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณเองอาจจะเจอในเรื่องแบบนี้อย่าไปคิดว่าเขาไม่ชอบเราอย่าไปคิดว่าเขาจะผูกใจเจ็บไม่มีศัตรูอ่าพิมพ์บอกก่อนนะว่าไม่มีคำว่าศัตรูและอย่างหนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ในตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันทำอะไรก็ดูขัดหูขัดตานะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่ทำงานผู้ใหญ่ที่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ในเวลานี้คุณอาจจะต้องใจเย็นหน่อย
อืม อืม บางทีศัตรูที่คุณว่าอาจจะเป็นสิ่งที่คุณคิดไปเองก็ได้
ใจใจที่คุณคิดไปภาพที่คุณมองแล้วจินตนาการต่อยอดไปเอง
อืม เขาจะต้องไม่ชอบเรา
อื
เขาจะต้องไม่พอใจอันนี้
ม อื ม
ทางระหว่างกลางเลยค่ะ มีอะไรพูดเลย คุยกันเลย
เออ
ที่คาใจมันจะได้หายไป
บางทีนะหัวหน้าแผนกเขามีลูกน้องอยู่สิบคนคุณคือหนึ่งในหกคนที่โดนดุเพราะฉะนั้นไม่ได้มีคุณคนเดียวค่ะมีอีกห้าคนที่เหลือที่โดนดุแต่อีกสี่คนเขาอาจจะรอดตัวอารมณ์ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นคุณคือคนกลุ่มมากในเวลานี้มันเป็นแบบนั้นพิมพ์ถึงบอกว่านัยยะของความพิเศษตอนนี้อย่าได้สนใจอย่าได้แคร์ทำในสิ่งที่เราคิดคิดในสิ่งที่เราทำแล้วทำในสิ่งที่ถูกต้องเราคิดว่าเราถูกแล้วเราทำต่อไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะอยู่ในโหมดแห่งความเป็นจริงเขาดุเราเขาว่าเราเขาเตือนเราดีกว่าเขาไม่พูดกับเราเอออันนี้คือบอกไว้ก่อนเลยแล้วนัยยะพระรหัสที่อยู่ในเรือน
อืม เออ ค่ะ อืม การไม่พูดด้วยนี่หนักยิ่งกว่านะ
หนักนะเออแล้วพระรหัสที่อยู่ในเรือนอริในอีกมุมหนึ่งพิมพ์ต้องบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน
ค่ะ
หรือเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพที่เกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่หรือบางทีตัวคุณเองอาจจะต้องไปดูแลตรงนี้มากเป็นพิเศษหน่อยแค่นั้นเองนะไม่ต้องไปคิดเยอะนะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่สิบห้าพฤษภาค่ะคุณดาวพระอาทิตย์เดินก็มาอยู่ในเรือนปุตตะนี่
ค่ะ อืม
มรณะปุตะอย่าว่าแต่ผู้ใหญ่เลยแหมช่วงเนี้ยบริวารก็ไม่ค่อยเชื่อฟังเออสังเกตไหมว่าถึงบอกว่าความสัมพันธ์หรืออะไรต่างๆให้มองเป็นกลางก่อนคือบริวารไม่เชื่อฟังเนี่ยนัยยะหนึ่งเราต้องรู้ว่าเฮ้ยบริวารเขาทำแค่นี้เขาเหมือนกับว่าเขารับหน้าที่มาแค่นี้เขาเป็นบริวารถ้าเขาเก่งกว่านี้เขาเป็นหัวหน้าฉันเออคือเหมือนเราต้องเข้าใจในโมเมนต์นั้นเขาก่อนแล้วที่สำคัญคือเราอย่าไปคิดแทนเขาบางอย่างเขาอาจจะมีเรื่องในใจนู่นนี่นั่นเขาอาจจะไม่เต็มที่กับเราเพราะว่าใจเขาไม่พร้อมมันเหมือนเราอะ
อืม ค่ะ แต่ละคนก็มีปัญหาของตัวเอง
อ๋อมันเหมือนเราอะในเวลาที่เราใจไม่พร้อมอะเราก็เต็มที่กับเรื่องบางเรื่องไม่ได้ที่เราจะโฟกัสมันก็ยังโฟกัสไม่ได้เลยเขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่เป็นเหมือนเรานั่นแหละในเวลานี้อะไรที่เขาเรียกว่าผ่านได้มองได้เขาเรียกว่าข้ามไปก่อนอย่าเพิ่งไปสะกิดตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
คนเราเป็นหัวหน้าคนต้องมีพระเดชและพระคุณอ่าตอนนี้ต้องควบคู่กันไปเลยอย่าไปมีพระเดชอย่างเดียวอย่าไปพระคุณอย่างเดียวไปเข้าใจเขามากก็ไม่ได้จะไปดุเขามากก็ไม่ได้ตอนนี้กลางๆเข้าไว้อีกนัยยะหนึ่งก็คือเขาเรียกว่ามรณะไปเข้าปุตะแล้วมีมฤตยูตัวคุณเองตอนนี้ทำใจให้เป็นกลางปุตะคือใจเลยนะใจอยู่ตรงกลางอย่าเอนไปทางใดทางหนึ่งอย่าเข้าข้างใครข้างหนึ่งคุณต้องอยู่ตรงกลางให้ได้แล้วเดินไปในชนิดที่ต้องบอกว่าเฮ้ยเราต้องมั่นใจในสิ่งที่เราพูดในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เราทำ
อืม สิ่งที่พูดมาคือรวมทั้งตัวเราด้วย
ใช่
เข้มแข็งมากหรือแข็งเกินไปมันก็กรอบหักง่าย
เออ
หรือถ้ามันบางเกินไปมันก็อ่อนยวบยาบไม่สามารถตั้งขึ้นมาได้
อืม ใช่เราต้องเนี่ยเป็นหลักให้ตัวเราให้ได้นะมาต่อกันเลยในวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมดาวพระพุธค่ะคุณเดินตามพระอาทิตย์มาติดๆอยู่ในเรือนปุตะ
ค่ะ
พระพุธเป็นอะไรสุภะโอปุตะแล้วก็อริปุตะคือจังหวะตอนนี้คุณเองถ้าจะต้องมีการประชุมมีการพูดคุยอะไรต่อหน้าหรืออะไรต่างๆนานาตอนนี้คุณเองอาจจะต้องพูดต้องรู้ในสิ่งที่ควรพูดต้องพูดในสิ่งที่ควรพูดด้วยเช่นกัน
อ่ะ
บางสิ่งบางอย่างตอนนี้รักษาน้ำใจก่อนเออรักษาน้ำใจก่อนนี้พิมพ์พูดกลางๆเลยนะเพราะว่านัยยะตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณไม่ได้เสียหายไม่ได้มีอะไรที่แตกร้าวไม่ได้มีอะไรที่จะต้องสูญเสียแต่นัยยะตอนนี้เหมือนตัวคุณเองจะถูกเขาเรียกว่าเป็นเป้านิดนึงในเรื่องของคำพูดเพราะว่าดาวพุธเนี่ยนะเขาอยู่รวมกับดาวพระอาทิตย์แต่มีมฤตยูมาคอยเป่าหูอ่าเป่าหูทำให้พระอาทิตย์กับพระพุธเนี่ยเขาอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือมีการผิดใจกันนิดนึงเข้าใจผิดนั่นเองหากมันเกิดเรื่องเข้าใจผิดเกิดขึ้นอยู่เฉยๆเดี๋ยวทุกอย่างจะสว่างหลังจากนี้ทุกอย่างจะสว่างเองเรื่องที่เข้าใจผิดทั้งหมดทั้งมวลมันจะคลี่คลายเองตอนนี้สถานการณ์เรื่องทุกอย่างมันดูวุ่นวายเนาะแต่เงินของคุณกลับดีเฉย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เนี่ยมันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นพิมพ์ถึงบอกว่าบางทีนะลูกค้า เอฟ มาช็อปมาซื้อมาหรืออะไรมาลูกค้าจ่ายดีด้วยอะไรด้วยแต่บางทีระหว่างทางคุณดันไปมีปัญหากับขนส่ง
อืม
คือมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนึกออกไหมแต่ว่าลูกค้าซื้อดีนะแต่คุณกับขนส่งอ่ะต้องไปหลังบ้านกันแล้วอารมณ์ประมาณนี้จะเกิดขึ้นมันเหมือนมีในเรื่องของการผิดใจกันนิดนึง
ค่ะ ต้องมาแก้ปัญหานิดนึง
เอ อแต่ว่าลูกค้าไม่เกี่ยวคุณไม่เกี่ยวไงยอดขายฉันยังปังและยังดีอย่างต่อเนื่องแค่นั้นเอง
ปัญหาอยู่ตรงไหนไปตรงนั้น
ใช่ค่ะมาต่อกันเลยค่ะสิบเก้าพฤษภาคุณดาวพระเสาร์ดาวประจำตัวของคุณเดินก็ไปอยู่ในเรือนสัตว์ช้าตอนนี้นะเราต้องบอกว่าดาวพระเสาร์ขึ้นไปอยู่ในเรือนสัตว์ช้าแล้วช่วงจังหวะนี่สิบเก้าพฤษภาไปจนถึงสิงหาช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ละมุนขึ้นมานิดนึงอ๋อช่วงดาวประจำตัวเดินหน้าเนี่ยช่วงละมุนขึ้นมาเพราะฉะนั้นหนึ่งถึงสิบแปดเนี่ยโอ้โหอลเวงผิดฝาผิดตัวกันไปหมดเพราะฉะนั้นอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเดี๋ยวพอสิบเก้าพฤษภาเป็นต้นไปฉันน่ะโอ้ได้ตำแหน่งใหญ่แล้วเข้าไปอยู่ในเรือนสัตว์ช้าฉันน่ะออกหน้าได้แล้วฉันพูดได้แล้วฉันคุยได้แล้วการเข้าใจผิดเริ่มคลี่คลายแล้วทุกอย่างเริ่มดีแล้วแต่ถ้าก่อนหน้านี้ไปเถียงกันน่ะตอนนี้สลบเลยคุณ
อืม อืม อืม
<laughs> ตอนนี้ล้าวฉานเลยคุณเพราะฉะนั้นทุกอย่างให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์อ๋อหลังจากนี้ไปพอสิบเก้าพฤษภาทุกอย่างเริ่มดีขึ้นขยับดีขึ้นพอหลังจากสิงหาเริ่มถอยหลังอันนี้ก็ต้องระวังก็ติดตามกันไปว่าจะเป็นยังไงต่อไปแต่ตอนนี้ตัวคุณไปเป็นสามแก่ลัคนาทำให้ตัวคุณจะเด่นในเรื่องการเข้าสังคมจะเด่นในเรื่องของการพูดคุยเจรจาจะเด่นในเรื่องของการทำอะไรที่ออกหน้าแต่ในเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่บางสิ่งบางอย่างคุณเองอาจจะต้องรอบคอบหน่อยเพราะพระรหัสที่อยู่แบบนี้ยังมีความผิดพลาดที่หลงเหลืออยู่แต่ยังไม่เยอะนะมาต่อกันเลยค่ะสุดท้ายเลยยี่สิบสามพฤษภาโอ้ดาวพระเกตเดินมาเล็งลัคนาโอ้โหช่วงนี้แล้วก็พอทุกอย่างเริ่มนิ่งปุ๊บเรื่องคู่เริ่มวิ่งเข้ามาเออคู่ครองในที่นี้ใครโสดเนี่ยนะพระเกตเล็งมาเนี่ยทำให้คุณรู้เลยว่าเออช่วงนี้ฉัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
popular มากเลยพอเด่นในสังคมปุ๊บบางทีคนที่เข้ามาในช่วงเวลาเนี้ยกลับทำให้ฉันรู้สึกชีวิตมีคุณค่าแบบโลกเริ่มเป็นสีชมพูแล้วเออจากที่ก่อนหน้านี้เป็นพระจันทร์เลือดเลย
ค่ะ
<laughs> เรียกได้ว่าตอนนี้เป็นสีชมพูเบาแววหวานมากจังหวะความรักเริ่มดีขึ้นช่วงปลายปลายเดือนเริ่มหวานขึ้นเริ่มชุ่มชื่นหัวใจมากขึ้น
อืม ค่ะ
ใครโสดก็คุยกันไปงงยิงหยอดกันไปทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นละมุนหวานคนที่มีคู่อยู่ในเวลานี้ก็ต้องบอกว่าช่วงต้นเดือนถึงวันที่สิบแปดก็ฟังหูไว้หู
ค่ะ
อ่าอะไรเงียบได้ก็เงียบเพราะว่าการเขาเรียกว่าผิดฝาผิดตัวเนี่ยก็เกิดขึ้นกับเรื่องคู่ได้นะพอหลังจากช่วงนั้นเกือบปลายเดือนทุกอย่างถึงจะเข้าสู่โหมดปกติคุณกับคู่ก็
อืม
happy ending ในช่วงปลายเดือนนั่นเองค่ะมาเลยค่ะช่วงนี้พลาดไม่ได้เลยลิต้า Exclusive ค่ะ
อ่า ริต้า Exclusive นะคะ
อื ม
ดาวจรดวงเดียวกัน
อ๋อ
ดวงจิตคนละดวง
อื
แปลว่าอะไร
ม
แปลว่าแต่ละคนมีศักยภาพแตกต่างกัน บางคนเกิดวันเดียวกัน เวลาเดียวกัน แต่ว่าต่างภูมิภาคกัน หรือว่านิสัยลักษณะคล้ายๆกัน
อืม
แต่ดวงจิตคนละดวง อนาคตคุณจะเป็นอย่างไรขึ้นกับดวงจิตของคุณ
อืม
ห้าสิบห้าสิบ
ใช
ทำไมลิ่ต้าพูดถึงเรื่องดวงจิต เพราะแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้บนท้องฟ้าเนี่ยมีการเดินทางของดวงดาวมันมีหลายแง่มุมหลายแบบมาก แต่ว่าดวงดาวที่ส่วนใหญ่แต่ละคนแต่ละปีชอบดูมากๆว่าจุดโชคดีของเราอยู่ตรงไหนจะดูตรงดาวพฤหัส
โอ้
อ่า
ศุภเคราะห์ใหญ่เลย
ดาวพฤหัสมีการโคจรทุกๆหนึ่งปี
อืม
สิบสอง ปีจะมีการย้ายราศีเนี่ย เขาเรียกว่าราศีเดียวกันเนี่ยราศีเดิมเนี่ยจะย้ายมากว่าจะมาครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เวลา สิบสอง ปี
อืม
แล้วเรือนที่เป็น เอ็กซอ หรือว่าเป็นเรือนที่ถูกใจดาวพฤหัสมากที่สุด หรือว่าเป็นอุดเลยเนี่ยของดาวพฤหัสเนี่ยคือเรือนของราศีกรกฎที่มีดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือน
อืม
ที่มีดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนแปลว่าอะไรดาวจันทร์แปลว่าจิตใต้สำนึกสิ่งที่อยู่ข้างในแปลว่าวาสนาแปลว่าเวลาเรานิ่งแล้วจิตของเราความสุขของเราอยู่ตรงไหนหรือว่าแบบว่าเรารู้สึกปลอดภัยตรงไหนดูตรงไหนดูตรงดาวจันทร์
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเวลาดาวพฤหัสเขามาอยู่ตรงเนี้ยสิบสองปีมาแค่ครั้งเดียวเองมาอยู่ตรงที่จิตมีพลังมากที่สุด แล้วจิตมีพลังมากที่สุดลิต้าเสริมให้แบบนี้นิดนึงค่ะในสิบสองเรือนสิบสองเรือนชะตาจะมีดาวประจำเรือนชะตาแต่ละดวงแตกต่างกันไป ดาวพฤหัสจะเป็นดาวเจ้าเรือนชะตาเรือนที่เก้าและ เรือนที่สิบสองเรือนที่เก้าจะเป็นดาวพฤหัสในเชิงโลก เรือนที่สิบสองจะเป็นดาวพฤหัสในเชิงจิตวิญญาณเมื่อเรารู้แล้วว่าดาวจันทร์อยู่ตรงนี้แล้วดาวพฤหัสมีการทำมุมหรือว่าอยู่ในจุดในดวงดาวในตำแหน่งที่เสริมกันมากที่สุดในรอบสิบสองปีเนี่ยเสริมกันมากที่สุดในเรื่องไหนในเรื่องจิตวิญญาณแปลว่าอะไรแปลว่าเรื่องความศรัทธาจะมีการเสริมมีการช่วยทำให้ความศรัทธานั้นแข็งแรงมากขึ้นอ่ะเมื่อกี้บอกว่าเรือนที่ดาวดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนชอบดาวพฤหัส แล้วเดือนที่ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนตรงนี้เนี่ย เผอิญ มีดาวเสาร์กับดาวเนปจูนอยู่แปลว่าดาวเสาร์กับดาวเนปจูนเขาไม่ได้ชอบตรงนี้ค่ะแปลว่าเขาจะลดพลัง
อืม
ลดพลังในการแบบว่าในการยากลำบากอ่ะดาวเสาร์ทุกคนจะบอกกันว่ามันยากลำบากมันต้องเหนื่อยมันต้องรับผิดชอบมากมันเท่ากับว่าผู้ใหญ่ที่เคยเข้มแข็งที่เคยดุดัน
อืม อา อืมๆ
อ่อนมากขึ้นซอฟต์ลงมากขึ้นดาวเนปจูนที่แปลว่าไหลไปเรื่อยไม่มีจุดหมายปลายทางหรือว่าจินตนาการเพ้อฝันไม่เป็นจริงสักทีมาอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ในเรือนที่ดาวพฤหัส
ซอฟต์ลงอืม อา
มีพลังมากๆแล้วไปเสริมกับในเรือนของดาวจันทร์ที่มีพลังมากๆเท่ากับว่าทั้งสองเรือนเสริมกันน่าดูเลย
อืม
สิ่งที่เคยเป็นเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายเพราะฉะนั้นปีหน้าหรือว่าตั้งแต่วันที่เก้ามิถุนายนเป็นต้นไปนะคะดาวพฤหัสจะอยู่ในเรือนที่เขามีพลังมากที่สุดในการขอพรในการมูในการตั้งจิตในการศรัทธาเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยไปจนถึงปีหน้ากลางปี
อืม
ทั้งหมดสามร้อยกว่าวันเนี่ยสิบสองปีเนี่ยกว่าจะมาอยู่ตรงนี้สักทีหนึ่งเพราะฉะนั้นปีหน้าหรือว่าตั้งแต่กลางปีนี้ไปคราวนี้เราจะมาดูแล้วเราจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะดูว่าดาวจันทร์อ่าอันนี้เทคนิคอันนี้ลงลึกรายละเอียดให้นะคะเราจะมาดูว่าดาวจันทร์ของเราอยู่ตรงไหนแล้วดาวพฤหัสที่ตอนนี้เขาโคจรมาอยู่ในเรือนที่เป็นเรือนกรกฎของเราเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นเรื่องการขอพรวันที่ขอพรหรือว่าเรื่องวันที่ดาวทำมุมที่ดีที่สุดของเราโดยตรงเองหรือว่าในปีนี้ทั้งปีเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้มันมันเสริมมากๆเนี่ยเราจะไปในเรื่องไหนแบบไหนวันไหนอย่างไรอันนี้คือสิ่งที่ริต้าจะบอกคุณว่า ถ้าเกิดว่าคุณมีความตั้งใจจริงๆตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงระยะเวลาที่ดีมากที่สุดที่คุณจะมีพลังในการนำเรื่องเก่าออกไปเรื่องที่ไม่ดีเพราะดาวเสาร์ดาวเนปจูนเขาไปอยู่ในเรือนที่เกี่ยวกับการปลดปล่อยละ
อืม
เรือนที่สิบสองเรือนที่สิบสองแปลว่า เตรียมตัวที่จะเกิดใหม่ละ
อืม
เตรียมตัวที่จะเกิดใหม่ตรงไหนเตรียมตัวที่จะเกิดใหม่ในเรื่องไหนที่เราควรจะมีพลังเราก็ไปดูว่าดาวจันทร์ของเราอยู่ตรงไหนพลังของเราอยู่ตรงนั้นค่ะ อ่าอันนี้คือเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่ริต้าจะนำมาสอนเพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าศักยภาพของคุณเนี่ยอยู่ตรงไหนดวงจิตของคุณอยู่ตรงไหนดาวจรดวงเดียวกันดวงจิตคนละดวงเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้ดวงจิตเราเข้มแข็งที่สุดริต้าแอบกระซิบนิดนึง คนที่มีองศาต้นๆนะคะประมาณองศาช่วงเอ่อองศาที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามขึ้นไปเนี่ยในปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่คุณเหมือนกับว่าเกิดใหม่เลย เป็นเรื่องของการเริ่มต้นใหม่อย่างเห็นได้ชัดเกิดใหม่อย่างเห็นได้ชัด แล้วคนที่มีองศาปลายๆ ประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าองศา จะมีการ สละ จะมีการเปลี่ยนจะมีการแบบว่าย้ายหรือก็มีการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งหนึ่งไปอีกสิ่งหนึ่งอย่างเห็นได้ชัดจะแยกเป็นสองขั้วนะบางคน
อืม
มีการเหมือนกับว่ามีพลังตอนเนี้ยมีพลังตอนเนี้ยมากกว่าแต่อีกคนหนึ่งพลังที่จะจบอีกคนหนึ่งพลังที่จะเริ่ม
อา อืม
แต่ทั้งสองฝั่งจะไปแบบควบคู่กันแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ทางด้านไหนจะมากกว่ากันเท่านั้นเองเพราะว่าตอนนี้ดาวใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทางไปในในแบบที่ว่าเสริมพลังให้คุณตอนที่ช่วงโควิดอะ ลิต้าบอกแบบนี้ตอนช่วงโควิดดาวใหญ่ๆเขาอยู่ในมุมที่ทำมุมเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน
อืม
ปีนี้ดาวใหญ่เคลื่อนย้ายหมดเลยเคลื่อนโคจรหมดเลยแล้วเขาไปอยู่ในองศา ไปอยู่ในราศีไปอยู่ในจุดที่มีความเป็นมิตรต่อกัน เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นใหม่ตอนนี้
อื ม
การเปลี่ยนแปลงตอนนี้ การสละตอนนี้ การโยกย้ายตอนนี้จะมีดาวใหญ่มาช่วยคุณด้วยค่ะ
อืม
ใครสนใจอยากจะรู้ว่าศักยภาพของคุณอยู่ตรงไหน หรือว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณอยู่ตรงไหน ดวงจิตที่เข้มแข็งพลังของคุณอยู่ตรงไหนก็ at Rita Star Connect ได้นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ